รถโดนชนค่ะ จอดกินข้าวอยู่ข้างทางนะคะ กลับมามีแผลค่ะ ช้ำใจค่ะ แล้วก็ต้องหาหลักฐานตอนชนนะคะไปแสดงกับเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วก็ประกัน มันยากไหมเนาะคลิปนี้มีคำตอบค่ะ จากประสบการณ์นะที่ลูกค้าเล่าให้ฟังนะ พวกชนแล้วหนีเนี่ยมันจะเป็นดังนี้เลยหนึ่งนะคะ ไม่มีประกันค่ะ ตกใจฮะหนีก่อนเลยค่ะ เจอบ่อยนะส่วนใหญ่จะเป็นมอเตอร์ไซค์ค่ะ ลูกค้าคนนึงนะโหดมากค่ะ ลงไปนะหยิบกุญแจมาเลย มอเตอร์ไซค์เขาก็รู้ตัวว่าเขาผิดนะคะ เขาก็ไม่แจ้งความกลับสองนะคะ ถ้าเกิดตอนกลางคืนนะสันนิษฐานมาเลยค่ะว่า เมาแล้วค่ะสามค่ะ บอกว่าตกใจค่ะ หายไปสองวันฮะทำอะไรไม่ถูกนะคะกลับไปตั้งหลักก่อน จะเอาเรื่องคู่กรณีมันก็ยากอยู่นะคะมันจะต้องหาหลักฐานค่ะ บางคนก็ขี้เกียจแล้วก็เป็นคนใจดีค่ะ ก็รับผิดชอบเรื่องการซ่อมเอง เสียหายเล็กน้อยค่ะ ไม่อยากเสียเวลาไปหาหลักฐาน บางคนก็มีประกันชั้นหนึ่ง ถ้าบอกคู่กรณีไม่ได้ ก็โดนค่าเอ็กเซนะคะ หนึ่งพัน บาท ถ้าไม่อยากควักตรงนี้นะคะ ก็ต้องเรียกคู่กรณีมารับผิดชอบ หาหลักฐานค่ะ บางเคสนะคะ ประกันก็ไม่หาหลักฐานให้เรา เราต้องหาหลักฐานเองค่ะ แต่ถ้าใช้คู่กรณีรับผิดชอบต้องทำดังนี้เลยค่ะ หนึ่ง เก็บหลักฐานนั้นในที่เกิดเหตุ หาทะเบียนรถคู่กรณี เมื่อรถเรานะถูกเฉี่ยวชนตั้งสติลงไปดูความเสียหายและจุดที่โดนชน ถ้าเห็นว่าคู่กรณีกำลังจะหลบหนีขับตามเลยเพื่อที่จะถ่ายรูปนะคะ ทะเบียนรถแล้วก็รายละเอียดรถของคู่กรณี จะทำให้เราติดตามได้ง่าย เก็บหลักฐานนะจากกล้องเรานะคะกล้องรถคันอื่นนะคะกล้องวงจรปิด ต้องเห็นทะเบียนรถคู่กรณีนะคะ เพราะว่าชนแล้วหนีเนี่ยไม่ยอมรับง่ายๆ ต้องเห็นว่ากำลังชนหาพยานที่เห็นเหตุการณ์สองถ้ารถเรามีประกันชั้นหนึ่ง สองบวกสามบวกแจ้งประกันเราทันทีเลยค่ะ ให้หลักฐานยืนยันเกี่ยวกับคู่กรณีกับประกันเราไว้เลย เจ้าหน้าที่นะจะถ่ายรูปความเสียหายให้ใบเคลมกับเรา และเราก็เอารถเข้าซ่อม บางเคสนะคะ ประกันจะติดตามคู่กรณีให้เราสามนะคะ ไปแจ้งความที่สถานีตำรวจเพื่อลงบันทึกประจำวัน แล้วไปแจ้งค่ะให้บริษัทประกันภัยทราบ บางครั้งนะคะ เจ้าหน้าที่ประกันก็จะไปสถานีตำรวจกับเรา ให้รายละเอียดนะว่าชนอย่างไรที่ไหนเมื่อไหร่ ให้หลักฐานกับตำรวจนะคะ เช่นกล้องหน้ารถ ถ้าหลักฐานเราไม่ชัดนะคะเราก็ต้องหาหลักฐานเพิ่มเติมให้ตำรวจ เช่นกล้องวงจรปิดบริเวณที่ถูกชนนะคะที่สำคัญต้องเห็นทะเบียนรถชัดเจนแล้วก็เห็นตอนชน ไม่งั้นปฏิเสธแน่นอนนะ ชนแล้วหนีไม่ยอมรับง่ายๆหรอกค่ะข้อสี่หาข้อมูลคู่กรณีนำใบแจ้งความนะคะไปกรมขนส่งทางบก หรือสำนักขนส่งในจังหวัดเรานะคะ ยื่นขอค้นหาข้อมูลทะเบียนรถคู่กรณีที่ชนแล้วหนี จากนั้นนะคะนำข้อมูลที่เราได้นะไปแจ้งความกับตำรวจให้ออกนะคะหมายเรียกตัวผู้กระทำความผิดมาสอบปากคำหรือทำการอายัดทะเบียนตำรวจสรุปผลคดี ปกตินะประกันชั้นหนึ่งเนี่ยทางประกันจะติดต่อคู่กรณีให้ แต่ถ้าเรามีประกันสองบวกสามบวกเราก็ต้องหาคู่กรณีเอง ห้า แจ้งประกันนะเพื่อติดตามเรื่อง แล้วก็ทำการเคลมซ่อมเยอะใช่ไหมคะแต่ถ้าเกิดคุณมีประกันนะคุณก็ไม่ต้องมานั่งปวดหัวนะคะเรียกนายหน้าตัวแทนมาดูแลเขาก็จะบอกขั้นตอนวิธีการให้คุณเลยค่ะตอนซื้อประกันนะคะถามคนขายเนี่ยนะคะว่าปรึกษาได้ไหมขอเบอร์โทรไว้นะคะเวลาเกิดอุบัติเหตุนะจะได้โทรถามได้ถ้าซื้อออนไลน์นะคะหรือว่าเกรงใจนะไม่รู้จักกันอันนี้ก็ต้องทำใจค่ะก็เปิดเน็ตหาเอาช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะอยากฟังเรื่องอะไรก็แจ้งมาเลยค่ะทำไมซื้อประกันต้องมีคนดูแลอย่าให้เกิดปัญหานะตอนเคลมเนี่ยเหมือนเคยใช้บริการ call center นะตอบโจทย์ไหมคะตอบตรงไหมแก้ปัญหาได้ไหมนะพี่จิ๋มยินดีให้บริการค่ะ